ในขณะที่แก๊สหุงต้มและก็แก๊ส LPG รวมไปถึงก๊าซ NGV ที่ใช้ในรถยนต์นั้นผลจากการตรวจสอบร้านที่ติดตั้งมีเกินกว่าครึ่งไม่ได้มาตรฐานครับ โดยคุณสุรศักดิ์นิติวัฒน์นายกสมาคมธุรกิจก๊าซรถยนต์ไทยนะครับพร้อมกับจำนวนสมาชิกส่วนหนึ่งก็ไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับเพื่อที่จะให้มีการประชุมพูดคุยหารือเกี่ยวกับเรื่องของก๊าซ LPG และก๊าซ NGV ในรถยนต์ซึ่งปัจจุบันพบว่ามีร้านอู่ที่ติดตั้งก๊าซ NGV แล้วก็ LPG 1,000 รายแต่ปรากฏว่าเกินกว่าครึ่งไม่ได้มาตรฐานในขณะเดียวกันจำนวนรถยนต์ส่วนบุคคลที่ใช้ก๊าซทั้งสองชนิดนี้นะครับเป็น LPG 1 ล้านคันส่วนที่เหลือเป็น NGV ถ้าไปนับรวมแท็กซี่ด้วยก็จะมีประมาณ1,600,000 คันโดยทั้งสองฝ่ายก็เห็นร่วมกันนะครับว่าควรจะมีการเพิ่มความรู้ให้กับประชาชนเกี่ยวกับการติดตั้งอุปกรณ์แก๊สที่ได้มาตรฐานมากขึ้นรวมถึงต้องไปส่งเสริมสนับสนุนอู่ที่ได้มาตรฐานพร้อมกันนี้ก็ได้รับการยืนยันจากกระทรวงพลังงานว่าจะยกเลิกจดทะเบียนรถที่ใช้ก๊าซ LPG เป็นเพียงแนวคิดเท่านั้นนะครับส่วนนายสุรศักดิ์ก็ได้ยืนยันว่าสมาคมนั้นไม่ได้คัดค้านการทยอยปรับขึ้นราคา LPG และ NGV ตามเป้าหมายของกระทรวงพลังงานเพราะเมื่อเทียบกับราคาน้ำมันแล้วถือว่าก๊าซนั้นยังมีราคาถูกกว่ามากครับ